ครับสวัสดีครับนักเรียนนั้นเป็นที่รักของครูนะครับเรียนท่าน รองผู้อำนวยการคณะครูคุณครูประจำชั้นและก็บุคลากรทุกกลุ่มงานนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสที่จะมาพบปะพูดคุยกับนักเรียน อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตั้งใจว่าถ้าหากไม่ติดภารกิจอะไรก็จะขอพบกับนักเรียนสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้ก็อยากจะคุยกับนักเรียนอยู่ 3-4 ประการนะครับประการแรกก็ขอ ชื่นชมนะครับชื่นชมกับนักเรียนที่ไปฉีดวัคซีนนะครับไปฉีดวัคซีนทุกคนปฏิบัติตาม มาตรการได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยไปตามเวลานะครับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนักเรียนโรงเรียนเราซึ่งอาจจะมีนักเรียนบางคนที่ มีการแต่งกายที่ ไม่ค่อยเรียบร้อยดีนักก็มีอยู่บ้างนะครับก็ทั้งหมดแค่12คนจาก 2,900 คนก็ถือว่าจำนวนน้อยนิดแต่ถ้าไม่มีเลยก็จะดีกว่านะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีข่าวดีในเรื่องของผลงานของนักเรียนเรานะครับซึ่งอยากจะ มาเล่าสู่นักเรียนฟังแล้วก็แจ้งให้นักเรียนทราบนะครับเรื่องแรกก็คือรางวัลที่ได้รับในของกลุ่มสาระ ภาษาไทยนะครับก็มีเด็กหญิงพิมพ์ระพีแซ่แร่ทองนะครับได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศก็จะได้รับเกียรติบัตรและเงินรางวัล 6,000 บาทนะครับ แล้วก็ โรงเรียนก็ได้รับ เป็นสถานศึกษาโล่เกียรติยศพร้อมเงินรางวัลให้กับโรงเรียน 6,000 บาทนะครับ แล้วก็เด็กชายนฤศรนุ่นชูผลนักเรียนชั้นม.3/1 นะครับก็ได้รับการพิจารณาให้เข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศในการ แข่งขันรายการ เท่อย่างไทยโดยไฟฟ้า TTB นะครับรายการอ่านฟังเสียงชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็เป็นที่น่าชื่นชมและยินดีรางวัลต่อมาครับ ก็เป็นของ กลุ่มภาษาไทยอยู่เช่นกันนะครับมีการแข่งขันประกวดคัดลายมือนะครับก็มีรางวัลชมเชยระดับประเทศได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทพร้อมโล่เกียรติยศนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนี่ก็คือนางสาวปานิสราเพชรหล่อนะครับแล้วก็คุณครูที่ดูแลนักเรียนก็คือนางสาวปวีณาทองแทนนะครับคุณครูปวีณาทองแทนนะครับ ซึ่งมีหน่วยงานที่จัดก็คือสำนักราชบัณฑิตสภาที่สนามเสือป่าถนนศรีอยุธยาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็รางวัลอีกหนึ่งรางวัลนะครับเป็นรางวัลชมเชยระดับประเทศนะครับ ได้รับ เกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล100 บาทก็คือนางสาวสุภาวันสินอ่อน ชั้นม.6/3 นะครับ หน่วยงานที่จัดก็คือข่ายเยาวชนพุทธอาสานะครับนั่นในของกลุ่มสาระภาษาไทยนี่มาดูของกลุ่มสาระภาษา กลุ่มสาระ ภาษาต่างประเทศนะครับภาษาจีนก็ได้รับรางวัลหลายรางวัลนะครับรางวัลการอ่านโคลงกลจีนโบราณนะครับประเภททีม มีนักเรียนได้รับรางวัลก็คือนายพุทธวัฒน์ หมวดรีม.3/10 นะครับนายฟาเรนตะริม.3/10 นางสาวยานันทรวัชรมุสิกม.4/12 นายจิรกิจหลักเพชรม.5/12 นางสาวศิริรัตน์สุขจันทร์ม.5/12 นายทศพร จันนพันธ์ม.6/12 นะครับซึ่งก็มีคุณครูผู้ฝึกซ้อม ของคุณครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศภาษาจีนนะครับมีครูเยาวลักษณ์ครู ศิรินุชครูอุศนีครู จิตพิสุทธิ์และก็ครูพลอยไพลินนะครับนั่นก็ อีกรางวัลของภาษาจีนมีอีกครับภาษาจีน ที่ได้รับรางวัลในการแข่งขันทักษะภาษาจีนจุดประกายแสงสว่างแห่งภาคใต้ครั้งที่1นะครับ ก็มีนายธีรพัฒน์คีรีรักษ์นักเรียนชั้นม.5/12 นะครับซึ่งฝึกซ้อม โดยครูรัญชนาคลังจันทร์นะครับเป็นการแข่งขันการ กล่าวสุนทรพจน์ ที่เป็นภาษาจีนนะครับ ของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับของคณิตศาสตร์ก็มี นักเรียนได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะครับ จากสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ นักเรียนที่ได้รับรางวัล เป็นการเสนอโครงงานท่อระบายน้ำพลัง ไซลอยนะครับพลังไซลอย นะครับก็มีนักเรียน ที่รับรางวัลก็คือเด็กชายทนันนุ่นเกต เด็กชาย พระสุธรแสงแก้วและเด็กชาย ยะสุตมาศแป้นไทยนะครับซึ่งก็จะมีคุณครูที่ ดูแลนักเรียนก็คือครู สุทธิวิทย์อานุภาพเสถียรและก็คุณครูวีรยุทธ์นิลละออซึ่งทั้ง3คนนี้ก็จะไปแข่งขันต่อที่กรุงเทพมหานครในวันที่9ที่10ที่11นี้นะครับนั่นก็คือเป็น ผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวสภาราชินีจังหวัดตรังนะครับ แจ้งข่าวเมื่อเช้านี้ก็ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องดีๆของจังหวัดตรังนะครับเมื่อเช้านี้ทางโรงเรียนเนี่ยได้ อำนวยความสะดวกสถานที่ในการจัดประชุม การจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่ง กระบวนนักกีฬา ต่างชาตินานาชาติทั้งหมดเนี่ยจะเริ่ม สตาร์ทตั้งแต่ วันที่1ธันวาคมนะครับจากจังหวัดสงขลาปั่นมาสู่จังหวัดพัทลุงเข้าเขตพัทลุงนครศรีธรรมราช แล้วก็จะมาเข้าที่จังหวัดตรังอยู่3วันคือวันที่3วันที่4และวันที่5นะครับวันที่3ก็จาก พัทลุงนครศรีธรรมราชมาตรังที่ในเตานะครับเข้ามาเส้นทางในเตามาสู่อำเภอห้วยยอดแล้วก็มาพักค้างอยู่ที่จังหวัดตรัง พอเป็นวันที่4ธันวาคมก็จะเป็นเส้นทางตรังหาดปากเมงนะครับก็ผ่านไปยังบางวิเศษสีเกา นะครับเข้าหาดปากเมงมาออกกันตังแล้วก็พัก พอเช้าของวันที่5ก็จะออกจากตรัง เข้าสู่ย่านตาขาวไปสู่ปะเหลียนแล้วก็ไปสตูลนะครับอัน3วันที่นักกีฬาระดับนานาชาติเข้ามาอยู่จังหวัดตรังเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็ได้มาเยี่ยมชมจังหวัดตรังเพราะฉะนั้น ก็ทางท้องถิ่นก็จะมีการขอความร่วมมือ ไปยังอบต.หรือเทศบาลที่มีนักกีฬาผ่านไป เพื่อไปให้การต้อนรับกระบวนนักกีฬาทั้งระดับนานาชาตินะครับเพื่อเป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและการกีฬาของประเทศไทยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของจังหวัดตรังด้วยนะครับก็นักเรียนก็คอยติดตามข่าวนะครับวันนี้มีการแถลงข่าวโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่โรงเรียนของเราแล้วก็ภาคบ่ายนี้คงจะออกข่าวท้องถิ่นนะครับ เรื่องต่อมาครับนักเรียนครับที่ครูอยากจะคุยกับ ลูกๆนักเรียนเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้เนี่ยตรงกับวันกำเนิดโรงเรียนซึ่งเราจัดกิจกรรมทุกปีนะครับเนื่องในวันกำเนิดโรงเรียนแต่เนื่องจากว่าปีนี้ก็มีสถานการณ์อย่างที่พวกเราทราบกันอยู่ ก็เลยทำให้ไม่สามารถจัดได้เต็มรูปแบบทั้งหมดคือคำว่าเต็มรูปแบบทั้งหมดหมายถึงว่าไม่สามารถให้นักเรียนทั้งหมดเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมได้ก็จะใช้ระบบตัวแทนนะครับตรงวันที่ 20 พฤศจิกายนเนี่ยก็จะตรงกับวันเสาร์เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดมาเป็นประธานในพิธีครับคือการถวายพานพุ่มเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและถวายเป็นราชสักการะแก่สมเด็จพระศรีพระชินทรานะครับในรายละเอียด ว่านักเรียนกี่คนได้เข้ามาเป็นตัวแทนทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ได้กำหนดบทบาทไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะแจ้งผ่านไปยังคุณครูประจำชั้นและหัวหน้าระดับเพื่อเป็นการคัดเลือกตัวแทนนักเรียนมาร่วมกิจกรรมครูก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นการคัดเลือกคุณครูเข้าร่วมกิจกรรมโดยปกติแล้วตอนเช้ามีพิธีตักบาตรปีที่แล้วเราก็นิมนต์พระ 84 รูปเนื่องจากว่าครบรอบ 84 ปีปีนี้ครบรอบ 85 ปีแต่ก็นิมนต์พระเพื่อตักบาตรแค่ 9 รูปนะครับเพราะเราต้องปฏิบัติตามมาตรการไม่ให้เกินจำนวนคนเกินกว่า 100 คนนะครับ เรื่องต่อมาครับก็เป็นเรื่องของความห่วงใยที่ ครูทุกคนครูเชื่อว่าครูทุกคนรวมทั้งผอ.ก็มีความห่วงใยนักเรียน ในเรื่องของสถานการณ์การเมืองก็อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ ชี้ให้นักเรียนเห็นว่าในสถานการณ์การเมืองเนี่ย ใน การเลือกตั้งตามหลักประชาธิปไตยหรืออะไรก็ประเทศใดก็แล้วแต่เนี่ยมันมักก็จะมีอยู่สองฝักสองฝ่ายนะครับพอฝ่ายหนึ่งชนะการเลือกตั้งอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะหาช่องว่างหาจุดอ่อนในการที่จะ ไปดิสเครดิตของผู้ที่ชนะการเลือกตั้งหรือฝ่ายรัฐบาล แล้วก็อาจจะเอาพวกเราประชาชนเยาวชนไปเป็นเครื่องมือไปเป็นลูกทีมเพื่อให้ได้มาซึ่ง ชัยชนะทางการเมือง พอชนะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้เป็นผู้อำนาจในการครอบครองหรือในการบริหารจัดการประเทศอีกฝ่ายหนึ่งก็ดำเนินการเป็นเช่นนี้ครับ เพราะฉะนั้น ประเทศไทยเราจะมีรูปแบบการเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่า เมื่อฝ่ายการเมืองเขาต่อสู้กันชนะกันแล้วเนี่ยในเวทีทางการเมืองแล้ว วิถีชีวิตของเรา ได้อะไร มันแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเรามากมายเลยนะครับตลอดเวลาเกือบ 30-40 ปีมาแล้วที่การเมืองไทยเป็นอย่างนี้ ท้ายที่สุดแล้ว พวกเราก็ ไม่ได้อะไรขึ้นมามากมายเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะ ย้ำและอยากจะแนะนำลูกๆนักเรียนถ้ามีใครมีความสนใจในเรื่องการเมืองนะครับนั่นก็คือเราศึกษาการเมืองแล้วเราต้องมาดูบริบทของเราว่าเมื่อการเมืองเราเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะใช้ชีวิตเราจะเรียนรู้หรือเราจะ ศึกษาหาประสบการณ์เพื่อที่จะประกอบสัมมาอาชีพให้อยู่ได้อย่างไรในบริบทของการเมืองประเทศไทย ดีกว่าที่จะ ตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะไม่มีความสุขนะครับเราจะไม่มีความสุข ก็พูดได้สั้นๆเพียงเท่านี้ถ้ามีเวลาก็จะพูดให้ฟังมากกว่านี้ในเรื่องการเมืองเพราะว่าครูนี่เกิดทันในยุควันมหาวิปโยคที่มีทหารออกมาใช้กองกำลังแล้วก็เข่นฆ่าประชาชนตอนนั้นก็มีนักศึกษาเข้าป่าไปตั้งพรรคเป็นพรรคคอมมิวนิสต์บ้างไปอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดนะครับท้ายสุดก็ต้องกลับออกมาใช้ชีวิตตามปกติบางคนก็เป็นนักการเมืองมีตำแหน่งใหญ่โตอยู่ในรัฐบาลในขณะนี้ก็มี นะครับ ก็อยากฝากลูกๆว่าการที่จะ ศึกษาหรือสนใจการเมืองที่มีคนชี้นำเราเนี่ยก็ต้องใช้การวิเคราะห์วิจารณญาณดูว่าถ้าเรา เข้าไปร่วมกับเขาแล้วมันได้อะไรขึ้นมาบ้าง นะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือ ในโลกของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างที่ครูคุยในคราวที่แล้วว่าเราต้องเจ๋งจริงแน่จริงเท่านั้นถึงจะอยู่ในสังคมนี้ได้ในอนาคตนะครับ เรื่องต่อมาครับ ก็เป็นเรื่องของความน่ายินดีนะยินดีสำหรับโรงเรียนเราใน ปีการศึกษานี้นะครับเรามีคุณครูที่ได้ย้ายและบรรจุเข้ามารับตำแหน่งที่โรงเรียนเรามาพร้อมกันที่จะมาช่วยกันจัดกระบวนการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาสมรรถนะหรือศักยภาพของพวกเราให้ สามารถไปต่อสู้ได้ในเวทีนานาชาติเวทีโลกหรือเวทีชีวิตต่อไปในการสร้างเสริมประสบการณ์ให้พวกเราในการเรียนรู้นะครับ ก็ขออนุญาตที่จะเอ่ยนามคุณครูที่ ได้ย้ายมาทำหน้าที่ที่โรงเรียนเรานะครับ ครูท่านแรกเนี่ยมาตั้งแต่ภาคเรียนที่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้แนะนำให้ลูกๆรู้จักก็ขออนุญาตที่จะ แนะนำให้ลูกๆรู้จักก็คือคุณครูธีรยาเซาซีนะครับย้ายมาจากโรงเรียนย่านตะขาวรัชนูปถัมภ์นะครับเป็นครูกลุ่มสาระการงานอาชีพนะครับก็ แล้วก็จบทางด้านการเงินก็มาดูแลเรื่องของการเงินของโรงเรียนนะครับคุณครูคนที่สองที่ เพิ่งย้ายมาในรอบนี้นะครับก็เพิ่งมารายงานตัวแต่ก็มีน้ำจิตน้ำใจในการความตั้งใจที่จะมาเป็นครูที่นี่ทางโรงเรียนก็ชวนให้มาสอนตั้งแต่วันที่ 26 แล้วแต่เพิ่งย้ายมาเพิ่งจะมารายงานตัวกันเมื่อวานนี้เองนะครับก็คือคุณครูรื่นฤดีตันประดิษฐ์นะครับเป็นครูเอกภาษาไทยย้ายมาจากโรงเรียนวัดเชี่ยวชาญกิจนะครับอาจจะมาจากโรงเรียนประถมศึกษาที่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสและคุณครูก็มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองก็กำลังเรียนปริญญาโทอยู่ด้วยนะครับ ต่อไปก็คุณครูฤทัยรัตน์เก้าเอี้ยนนะครับเป็นครูเอกภาษาอังกฤษที่ย้ายมาจากโรงเรียนน้ำผุดนะครับคุณครูศรีสิริศรีไทยเอกภาษาอังกฤษย้ายมาจากโรงเรียนกันตังพิทยากรนะครับอีกท่านหนึ่งนั้นเป็นคุณครูที่บรรจุใหม่เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสภาราจังหวัดตรังเคยเรียนห้องเรียนพิเศษสสวทนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมมี ล่ารางวัลมาให้กับโรงเรียนสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมาก่อนนะครับก็จบเอกภาษาอังกฤษ แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเป็นครูที่นี่ด้วยความภาคภูมิใจนะครับก็คือคุณครูรัตติยาแอโซนะครับอันคุณครูทั้ง5ท่านนี้ก็จะมาร่วมกับ คณะครูบุคลากรของโรงเรียนสภาราจังหวัดตรังรวมทั้ง นักเรียนและผู้ปกครองร่วมกันจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็พัฒนาพวกเรานะครับก็ถือโอกาสที่จะ พูดคุยกับลูกๆนักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้ใน 3-4 ประเด็นนี้นะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็อย่าประมาท การที่เราได้รับวัคซีนเข็มที่1แล้วก็ตอนนี้ เข็มที่2เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าเราจะไม่ติดเชื้อ วัคซีนไม่ได้เป็นการป้องกันการติดเชื้อวัคซีนนั้นเป็นการป้องกันว่าถ้าได้รับเชื้อแล้วอาการจะไม่รุนแรงถึงชีวิตก็แค่นั้น นะครับก็อย่าได้ประมาทเพราะฉะนั้นยังต้องปฏิบัติตามมาตรการการแพร่ระบาดของโรคโดยเคร่งครัดก็ขอให้ลูกๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงและปลอดภัยจากโรคแพร่ระบาดและตั้งใจเรียนนะครับอีกเรื่องหนึ่งเกือบลืมไปนี่สำคัญมาก ลูกนักเรียนคนใดที่มีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ เครื่องมือในการเรียน มีไม่พร้อม ก็ขอให้แจ้งผ่านคุณครูประจำชั้น โรงเรียนจะดูแลนักเรียนนะครับ อย่าได้ว่าเมื่ออุปกรณ์เสียหายแล้วเน็ตไม่มีอะไรทั้งหลายแล้วก็ไม่เรียนอันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ขอแจ้งผ่านคุณครูประจำชั้นเดี๋ยวผอ.และทีมงานวิชาการ ฝ่ายระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็จะไปดูแลนักเรียนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เรียนผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คุณครูที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน ในปีการศึกษา 2564 มีคุณครูบุคลากรท่านใหม่ที่ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครูโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังจำนวน 5 ท่านด้วยกัน ซึ่งในวันนี้นักเรียนจะได้พบกับคุณครูทั้ง 5 ท่านนั้น ก่อนที่จะพบกับคุณครูทั้ง 5 ท่าน โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดร.สุมิตร สามมวย มอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นเกียรติแสดงความยินดีกับคุณครูทั้ง 5 ท่านด้วยกันนะครับ เรียนเชิญครับ คุณครูจิรยาเสาศรีวิชาเอกการเงินและบัญชี กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ คุณครูรื่นฤดีตันประดิษฐ์ วิชาเอกภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คุณครูฤทัยรัตน์ กาวเอี้ยน วิชาเอกภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คุณครูศรีสิริศรีไทย วิชาเอกภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และคุณครูรัชยาเอโซ วิชาเอกภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โอกาสนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการดร.สุมิตร สามมวยไว้เป็นอย่างสูงนะครับ และนักเรียนจะได้พบกับคุณครูท่านใหม่ทั้ง 5 ท่าน เป็นลำดับต่อไปครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการและคณะครูและสวัสดี นักเรียนที่น่ารักของโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังทุกคนนะคะ ครูชื่อนางจิรยาเซาซีนะคะ ย้ายมาจากโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ คณะบัญชีสาขาวิชาเอกตรวจสอบบัญชีค่ะ จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ครูได้ มาย้ายมาปฏิบัติหน้าที่นะคะ งานสอนนะคะ ที่โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังแห่งนี้นะคะ ในรายวิชานะคะการงานอาชีพพื้นฐาน แล้วก็รายวิชาเพิ่มเติมนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพค่ะ นักเรียนนะคะจะได้เจอครูนะคะใน ส่วนงานการเงินนะคะที่ห้องงานงบประมาณนะคะ ครูจะนั่งประจำอยู่ที่ห้องงบประมาณนะคะ ถ้านักเรียนมีปัญหาใดๆสอบถามนะคะ ก็เจอกับครูได้นะคะ สำหรับในการเรียนนะคะ ออนไลน์นะคะ เราก็เจอกันนะคะในห้องเรียนมีตปกตินะคะ แล้วก็ คิดว่านะคะเร็วๆนี้เราจะได้เจอกันนะคะ ที่โรงเรียนด้วยการเรียนออนไซต์นะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ คุณครูชื่อคุณครูฤดีตันประดิษฐ์นะคะ ย้ายมาจากโรงเรียนวัดเชี่ยวชาญกิจ ตำบลหนองตรุด อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ วันนี้นะคะคุณครูย้ายมา ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ ได้รับหน้าที่ในการสอนวิชาภาษาไทยพื้นฐานนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนะคะ การพูดการเขียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เช่นเดียวกันค่ะ และก็ได้มอบหมาย ให้ได้รับหน้าที่เป็นคุณครูประจำชั้นนะคะ คุณครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/6 นะคะ คุณครูคิดว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกัน หน้าจอนะคะของทุกๆวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนที่น่ารักของครูนะคะ จะร่วมกันในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เพื่อให้ในช่วงสถานการณ์นี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนทุกคนนะคะ มีปัญหาตรงไหนในเรื่องของการเรียนในวิชาเรียนนะคะ ก็ติดต่อคุณครูได้ทางไลน์ส่วนตัวของห้องเรียนนะคะ หรือว่าจะติดต่อ โดยตรงกับคุณครูได้เลยนะคะ ทางไลน์ที่เราได้ตั้งกลุ่มกันเอาไว้นะคะ เมื่อสถานการณ์ปกตินะคะ คุณครูก็จะประจำอยู่ที่ห้องกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ นักเรียนสามารถมาปรึกษามาคุยกันได้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณที่ ทุกท่านนะคะ ให้การต้อนรับอย่าง อบอุ่นนะคะ เมื่อวานนะคะที่ เดินทางมานะคะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการนะคะ ที่ต้อนรับ แล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ เมื่อวานนี้ที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในห้องเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการดร.สุมิตรสามห้วย ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากรโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังทุกคนนะคะ คุณครูชื่อนางสาวฤทัยรัตน์เก้าเอี้ยนนะคะค่ะก็ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่นะคะในตำแหน่งครูจากโรงเรียนน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมงานกับคุณครูนะคะคณะผู้บริหารนะคะและได้มาจากการเรียนการสอนกับนักเรียนโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังนะคะ คุณครูจบมาจากมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะคณะศึกษาศาสตร์วิชาเอกภาษาอังกฤษนะคะและได้มาปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และรายวิชาเพิ่มเติมนะคะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราได้มาเจอกันนะคะถึงแม้อยู่ในช่วง การเรียนการสอนออนไลน์นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนทุกคนนะคะจะให้ความร่วมมือและเต็มที่นะคะในหน้าที่ของตัวเองนะคะรับผิดชอบมีวินัยนะคะในการเรียนนะคะทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ด้วยความพยายามและความตั้งใจนะคะก็หวังว่าจะได้เจอกันในออนไลน์ทุกๆวันนะคะตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ถ้าสถานการณ์ปกติแล้วก็จะได้เจอที่โรงเรียนนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะเจอนักเรียนทุกคนนะคะในช่วงที่สถานการณ์เริ่มปกตินะคะ ในช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองนะคะ save ตัวเองนะคะดูแลตัวเองนะคะแล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองท่านผู้อำนวยการรวมถึงคณะครูและนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะ คุณครูนะคะชื่อคุณครูศรีสิริศรีไทยนะคะเป็นคุณครูที่เพิ่งย้ายมาใหม่นะคะย้ายมาจากโรงเรียนกันตังพิทยากรอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะซึ่งคุณครูนะคะก็ได้รับหน้าที่นะคะในการปฏิบัติราชการนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะ คุณครูจบนะคะการศึกษาปริญญาตรีนะคะคณะศึกษาศาสตร์นะคะวิชาเอกการสอนภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะแล้วก็จบระดับปริญญาโทการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะซึ่งในภาคเรียนการศึกษานี้นะคะคุณครูก็ได้สอนนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานรวมถึงรายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนนะคะรวมถึงได้สอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 และ 5 นะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะสำหรับตัวคุณครูเองนะคะก็เป็นคุณครูที่ปรึกษานะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/5 นะคะแล้วก็ จะรับหน้าที่สอนเด็กๆนะคะที่อยู่ในความดูแลทั้งหมดนะคะคุณครูรู้สึกมีความยินดีนะคะแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้นะคะได้มาอยู่ณรั้วนะคะ น้ำเงินขาวแห่งนี้นะคะคุณครูก็จะปฏิบัติหน้าที่ดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่นะคะส่วนนักเรียนคนใดนะคะถ้ามีความประสงค์นะคะหรือว่ามีความสนใจในการเรียนภาษาอังกฤษในส่วนใดก็ตามในทักษะใดๆก็สามารถที่จะมาปรึกษานะคะมาหาคุณครูได้นะคะที่ห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะซึ่งคุณครูก็จะยินดีนะคะมอบความรู้แล้วก็ดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่นะคะก็หวังว่าในภาคเรียนนี้นะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนมีความสุขนะคะในการเรียนออนไลน์ในรายวิชาทุกๆรายวิชาค่ะก็ถ้ามีโอกาสเราคงได้มีโอกาสมาเจอกันนะคะออนไซต์ที่โรงเรียนให้เด็กนักเรียนดูแลสุขภาพนะคะรักษาตัวให้ดีนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะตั้งใจเรียนไว้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะสวัสดีค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูและสวัสดี นักเรียนโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังทุกคนค่ะ ครูชื่อนางสาวรัตยาแอโซค่ะ ครูชื่อเล่นชื่อครูหนิงนะคะ ครูอยู่ในหมวดของภาษาต่างประเทศค่ะ คุณครูนะคะเป็นครูบรรจุใหม่นะคะ จากโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งคุณครูนะคะสำเร็จการศึกษาปริญญาการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ คุณครูหนิงนะคะก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นพี่ของนักเรียนโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังทุกคนนะคะ เนื่องจากครูนะคะเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังค่ะ หากนักเรียนมีปัญหาเรื่องใดก็สามารถติดต่อมาสอบถามของคุณครูได้นะคะ คุณครูนะคะได้รับมอบหมายนะคะให้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และได้เป็นครูที่ปรึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/5นะคะ และนักเรียนหลาย ๆ คนนะคะก็จะได้พบครูที่หน้าจอออนไลน์กันแล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับนักเรียนคนอื่น ๆ นะคะ ที่ต้องการที่จะพบครูนะคะ เดี๋ยวรอให้สถานการณ์ดีขึ้น เราก็จะได้มาพบกันณโรงเรียนที่ออนไซต์นะคะ ตอนนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง ตั้งใจเรียนนะคะ และเมื่อโอกาสเหมาะแล้วเราก็จะมาพบกันที่โรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ